สวัสดีครับ ตอนนี้มันยุคอะไรอะครับ ยุค 5G หรือยุค 3G <coughs> ที่ต้องไปสมัครร้านค้าออนไลน์ถุงเงินที่ธนาคาร ต้องไปให้กำนัน ต้องไปให้ผู้ใหญ่บ้าน ต้องไปเขต ถามหน่อยมันยุคไหนกันแน่วะ ข้อมูลไม่มีเหรอ แอปทางรัฐที่สมัครไปเมื่อตอนต้นปีเมื่อรัฐบาลที่แล้วเนี่ย ไม่เอามาเลย ว่างั้น กรุงไทยกับรัฐบาลกับราชการไม่เชื่อมโยง API กันเลยไง นี่มันยุคอะไรวะ สมัครร้านค้าเนี่ย อย่างแอป Delivery เนี่ย สมัครออนไลน์เนี่ย แป๊บเดียว วันสองวันก็ได้ขายแล้ว นี่แอปถุงเงิน ร้านค้าเก่าไม่โชว์ บางร้านโชว์ คืออะไรอะ แล้วข้อมูลมันหายไปไหนอะ ข้อมูลคุณก็ต้องส่งสรรพากรไม่ใช่เหรอ ในอดีตอะ แล้วข้อมูลไปไหนอะ เฮียเนี่ยเสียภาษีทุกปีนะ ขายออนไลน์ด้วยนะครับ ยื่นภาษีทุกปีนะครับ แต่งงทำอะไรกันอยู่วะ ฮะ มึงต้องให้เขาปิดร้านเพื่อจะไปออกันอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ยเหรอ ปัญญาอ่อนปะ